ตอนนี้กำลังจะเข้าไปที่วัดราชวรินทร์นะคะ เขตธนบุรีค่ะ เรากำลังจะไปประชุมค่ะ เพื่อติดตามเรื่องของ เอ่อสภาองค์กรพัฒนาชุมชนนะคะ ซึ่งสภาองค์กรพัฒนาชุมชนเนี่ยเป็น องค์กรหรือว่าเป็น คนที่ขับเคลื่อนการพัฒนาชุมชนในระดับของ ในแต่ละชุมชนในแต่ละตำบลค่ะ ซึ่งจะมีทั่วประเทศ วันนี้เราไปดูว่าการทำงานของสภาองค์กรพัฒนาชุมชนเนี่ยเขาทำงานกันยังไง แล้วก็มีรูปแบบยังไงบ้าง เดี๋ยวกำลังจะไปดูกันค่ะ
ตอนนี้ค่ะเราก็เข้ามาอยู่ภายในห้องประชุมเรียบร้อยแล้วนะคะ การประชุมวันนี้นำโดยพี่ณัฐวดีประธานสภาองค์กรชุมชนเขตธนบุรีค่ะ ร่วมกับเครือข่ายภาคีต่างๆที่มาร่วมกันนะคะ ที่สำคัญก็คือมีการนำเสนอผลงานให้กับสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชน เจ้าหน้าที่ก็บรรยายเกี่ยวกับโครงการที่ได้ร่วมกันช่วยเหลือชุมชนค่ะ เช่นโครงการบ้านพอเพียงค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีประธานชุมชนต่างๆจากหลายๆชุมชนนะคะ มาร่วมแสดงความคิดเห็น แล้วก็ข้อเสนอแนะที่จะพัฒนาให้องค์กรชุมชนเข้มแข็งขึ้นไปค่ะ
ก่อนอื่นต้องบอกว่า ขอบคุณที่ นึกถึงอ้นนะคะ ที่ให้โอกาสในการที่จะมาร่วมพูดคุยเสวนาในวันนี้ โครงการต่างๆที่ผ่านมาที่ สภาองค์กรชุมชนได้ทำเนี่ยค่ะ อันนี้ต้องขอชื่นชมแล้วก็ ขอบคุณจากใจที่ทุกๆท่านนะคะ ร่วมกันเสียสละร่วมแรงร่วมใจในการที่จะ ดำเนินงานเพื่อ ให้ชุมชนของเราเข้มแข็งแล้วก็ก้าวหน้ามาโดยตลอดค่ะ ซึ่งอ้นอ้นก็มีโอกาสที่จะได้เข้าไปร่วม กับสภาองค์กรชุมชนในหลายๆกิจกรรมที่ผ่านมา ยกตัวอย่างเช่นเรื่องของโครงการบ้านพอเพียงที่สนับสนุนเรื่องที่อยู่อาศัยนะคะ เรื่องของการที่ มี โครงการดีๆเกี่ยวกับโควิด เพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่า สภาองค์กรชุมชนเนี่ยที่เราเป็นเครือข่ายกันอยู่ทุกวันนี้ไม่ใช่แค่เฉพาะเรื่องของปากท้องแต่เป็นเรื่องของคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่สุขภาพ ครบองค์ประกอบรอบตัวของ พวกเราทุกคนเลย ซึ่งเป็น โครงการที่ เรียกว่าตั้งแต่ตื่นจนหลับสภาองค์กรชุมชนมีบทบาทมากๆ อ้นอยาก เสนอคร่าวๆเร็วๆสั้นๆตรงนี้ว่าเราทุกคนที่เป็นคนผู้ผลิตเนี่ยค่ะ แทนที่เราจะไปหาตลาด เราเนี่ยแหละคือตลาดด้วยตัวเองณวันนี้เราสามารถดึงลูกค้าที่จะเข้ามา หา ผู้ผลิตได้ แล้วก็อ้นเนี่ยค่ะก็จะเป็นพร้อมที่จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะ สนับสนุนในช่องทางทุกๆช่องทางที่จะทำให้เกิดการดึงเม็ดเงินเข้ามาเพื่อที่จะให้เป็นเศรษฐกิจที่หมุนเวียนภายในชุมชนค่ะ มีตรงไหนที่ทางรัฐบาลนะคะ จะสามารถที่จะสนับสนุนเพื่อที่จะพัฒนาต่อยอดชุมชนของเรา พัฒนาต่อยอดพี่น้องทุกๆคนในชุมชนให้ ดียิ่งขึ้นไปอีก ก็ขอให้บอกมา นี่ค่ะเป็นลายใบไม้ อันนี้ใช้เวลาทำนะคะ เกือบทั้งวันเลยทีเดียว อันนี้ค่ะ ของชมรมผู้สูงอายุนะคะ เป็น เอ่อดอกไม้จันทร์ ในชุมชนก็จะช่วยกันทำเพื่อที่จะเป็นรายได้ช่องทางหนึ่งค่ะ อันนี้ถูกเหมาไปหมดแล้วนะคะ เป็นขนมกุยช่ายนะคะ อันนี้อะไรคะ
อันนี้ขนมบดินของชุมชนพัฒนาบ้านล่าง เขตธนบุรี
อ่า
เป็นของอิสลาม
ขนมบดินเหรอคะ
บดินบดินนะฮะ
บดินอ่ะชุมชนอะไรนะคะ
ครับ ชุมชนพัฒนาบ้านล่างฮะ
พัฒนาบ้าน
ของเขตธนบุรี
รสชาติเป็นยังไงคะ
คือรสชาติเนี่ยมันจะมีหวาน มีหวานมันมีใส่แป้งใส่น้ำตาลใส่เนยใส่นมอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
คล้ายๆกับขนมขนมฝรั่งตัวนี้แต่ว่าอันนี้มันจะออกรสชาติหวาน นะฮะสามารถกินกับกาแฟนมต่างๆเนี่ยได้หมด
อ๋อ
คือเวลาทำประเพณีทางอิสลาม
ค่ะ
หรือไปมอบให้กับผู้ใหญ่เนี่ยถือเป็นเป็นเอ่อเป็นขนมมงคล
ค่ะ อ๋อ
ชนิดหนึ่ง นะครับ
ค่ะอันนี้เป็นเป็นขนมโบราณด้วยไหม
นะฮะเป็นขนมโบราณด้วย
ค่ะ
ของมุสลิมที่ทานกันประจำ
โอ้โหอันนี้ถ้าเกิดว่าสนใจก็ติดต่อได้
ครับ
เดี๋ยวอ้นจะขอเบอร์ติดต่อไว้นะคะเราต่อกันที่ผักสวนครัวค่ะ
ครับ ครับได้ครับ
ชุมชนตรอกสะพานยาว ใครชอบผักสลัดนะคะ ผักสลัดสดๆกรอบๆนี่ตรอกสะพานยาวเขาปลูก นี่ พรมเช็ดเท้าจากกลุ่มแม่บ้านชุมชนเกื้อวิทยา อันนี้ผืนละสามสิบห้าบาทเองนะคะ ก็ เป็นผลงานของกลุ่มแม่บ้านที่ช่วยกันทำเพื่อที่จะให้เป็นรายได้เสริมค่ะ สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างค่ะ แล้วก็ยังมีเรื่องของพวงกุญแจนะคะ กระเป๋าผ้าค่ะ ของชุมชนสุทธารามค่ะ อันนี้พวงกุญแจหลายๆคนแม่บ้านจะชอบที่เอากุญแจใส่เข้าไปนะคะ แล้วก็รูดเก็บขึ้นมาก็จะป้องกันกุญแจขีดข่วนค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นพวงมาลัยลูกปัดค่ะ ไว้ไหว้พระบูชาพระก็ได้นะคะ เพราะว่า บางคนใช้ดอกไม้แล้วเหี่ยว อันเนี้ยไม่เหี่ยวแน่นอนแล้วก็สวยแวววาวตลอดเวลาค่ะ ก็ตะไคร้หอมกันยุงนะคะ สภาองค์กรชุมชนเขตธนบุรี อันนี้ดีมากเพราะว่าป้องกันโรคไข้เลือดออกนะคะ ป้องกันยุงกัด ถ้าใครแพ้ยุงค่ะใช้ได้เลยแล้วก็หอมมาก อันนี้อันนี้ก็เป็นการบูนดับกลิ่นเหมือนกันค่ะ แล้วก็ พวงกุญแจนะคะ จากชุมชนสนามแดงค่ะ อันนี้สวยงามนะคะ ที่สำคัญนี่ค่ะ กระเป๋าค่ะ พกพาได้เลยนะคะ
พายเลยน้องอ้นนะพายสวย
นี่สวยไหมคะ <laughs> อันนี้เป็นกระเป๋าที่พกพาได้ไปทำบุญที่วัดก็ได้ หรือว่าเนี่ยพกไปช้อปปิ้งก็ได้ สวยวัยรุ่นเลยค่ะ เดี๋ยวค่ะ ตรงนี้ค่ะก็เป็นโซน ของสินค้า เดี๋ยวเราไปประชุมกันต่อก่อนนะคะ